เขาบอกว่าเนี่ยนี่นะคนที่ว่ามีนูรเนี่ยฮะอย่างเช่นว่าคนที่ไม่ยังเนี่ยหน้าปากดำนะเอ๊ะมันไม่ยังนานมันสุยุดนานมันตั้มปลือไม่รู้นั่นเลยคือนูร นะครับเขาว่านั่นเลยคือนูร นะ ก็เต็ดจริงความเป็นจริงเนี่ยอยู่กันปันปลือนะครับเรามาเลยข้อมูลในทางด้านวิชาการที่บรรดาอุลามะรุ่นก่อนๆเนี่ยนะเขาได้ทำความเข้าใจให้กับพวกเราแล้วนะครับแต่ว่าเราพบหรือไม่พบ และเข้าใจหรือไม่เข้าใจตามนั้นเอง
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายนะ ยังมีอีกตอนนึงนะ นั่นคือเราเข้าใจไปในระดับหนึ่งแล้วว่าเอ่อนูรนูรเทวานี่ก็คือแสงรัศมีความสมบูรณ์ความ นะกามัลนะ ในการที่คนคนหนึ่งเนี่ยได้รักษาสำเนียงนะเราเห็นได้นะตัวหันเปิดให้เราได้สัมผัส นะถึงสิ่งเหล่านี้ได้ถือว่า นะเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเป็นเรื่องที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานะรักและก็ห่วงเรามากๆแต่มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งล่ะพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายผมเองก็ไม่แน่ใจว่าพี่น้องเนี่ย เคยเคยได้ยินมากมายนะหรือว่าได้ยินนั่นแหละนะแต่ว่าไม่รู้อีเลงกับเขาผือนะไม่รู้อีตาเลงปันผือก็ว่าปานนั้นเรากับปานนั้นแหละนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยนี่นะคนที่ว่ามีนูรเนี่ยฮะอย่างเช่นว่าคนที่ไม่ยังเนี่ยหน้าปากดำนะเอ๊ะมันไม่ยังนานมันสุยุดนานมันตั้มปลือไม่รู้นั่นเลยคือนูร นะครับเขาว่านั่นเลยคือนูร นะ ก็เต็ดจริงความเป็นจริงเนี่ยอยู่กันปันปลือนะครับเรามาเลยข้อมูลในทางด้านวิชาการที่บรรดาอุลามะรุ่นก่อนๆเนี่ยนะเขาได้ทำความเข้าใจให้กับพวกเราแล้วนะครับแต่ว่าเราพบหรือไม่พบ และเข้าใจหรือไม่เข้าใจตามนั้นเอง นะเพราะว่ามีมากมายนะครับนะหรือว่าบางส่วนหรือว่า บางส่วน นะครับที่อะไรล่ะคือหน้าปากของเขาเนี่ยเป็นรอยดำเป็นรอยดำนะครับไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาตัวดำไอ้ตัวไอ้ผิวดำเนี่ยคืออีกเรื่องนึงแต่ว่าเราเห็นได้ว่าเออหน้าปากของเขาถ้าว่ามันกลมๆมันมี สีดำอยู่ไอ้เขาทำเป็นปลือหรือว่าเออนั่นคือนูรก็ว่านั่นเลยคือนูรนูรจริงหรือไม่เรามาเลยข้อมูลในทางด้านวิชาการศาสนานะครับ ตันอิหมัม อ่าตันอิหมัมอิบนุอาซีรนะได้นำหะดีษของตันอบีดัรดา นะในหนังสืออันนิฮายะห์ฟีกอรีบิลหะดีษวันอาซาร์ นะเล่มที่หนึ่งหน้าที่สองร้อย นะตันอบูดัรดาเนี่ยเป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งบอกว่า อันนะฮูรออารอจุลันบัยนะอัยนัยฮิ นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตันอบูดัรดาเนี่ย นะได้เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งระหว่างสอง สองสองคิวสองตาของเขาเนี่ยสองคิวตรงนี้เนี่ย นะ มิสละซาฟีนาติลบะอีรนะ นะเหมือนดังก็ก็เรียกว่า เอ่อซาฟีนาติลบะอีรนี่ก็คือ รอยนะครับนะรองรอยตีโกตีติด นะ ตีวัวเขากองอูฐนั่น นะอูฐเนี่ยเวลามันนอนนะนานๆเนี่ย นะวัวเขาของมันนี่คือมันจะเขาเรียกว่าดาน นะวัวเขาจะดานหน้าบึ้งนะมันจะแตกต่างจากส่วนอื่นๆกองกองกองตัวของมัน นะส่วนอื่นๆมีคนมีอะไรเรียบร้อยสวยงามแต่ตีวัวเขาของมันหรือว่าตีหน้าอกของมันเนี่ยหรือว่าติด นะ นะ ตีวัวเขาของมันตีหน้าอกของมันเนี่ยคือจะเห็นด้วยว่ามีความช้ำหรือว่ามีความหนามีความ อ่ามีดินติดอยู่ เนื่องจากหนังนานหรือว่าประจำ นะนั่นแหละคือความหมายของว่า ซาฟีนาตุนบะอีร นะ มาส่วนใหญ่เลยคือจะมีติอูฐหรือว่าสัตว์ตัวไปสัตว์ประเภทเสกานะ นะสัตว์ประเภทเสกา นะครับ จะมีความหนาทึบจะมีความดานอยู่ นะ นะตันใดเห็นชายคนหนึ่งซึ่งเทวาระว่างซ่องคิ้วซ่องตาของชายคนนั้นเนี่ยคือมีรอยดำที่หน้าบึ้งอยู่ ปะก็ล่ะเดี๋ยวตันก็พูดว่าเล่าลัมยะกุนฮาซากานาไครอนนะ นะตันบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีนะไม่มีไอ้นี่นะตีดำดำตีมันเล่หน้าบึ้งอยู่ตีหน้าภาคนั้น นะกานาไครอนถือว่าเป็นเรื่องที่สวยงามมากๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดอหน้าเล่มากๆนะเดี๋ยวมันมันไม่ใช่นูรนะแต่เราถามว่าบอกว่านูรนะจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไร นะครับแต่ท่านอบูดัรดาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีไอ้ดำๆที่หน้าผากอะไรเนี่ยนะหรือว่าโรยช้ำอะไรเนี่ยนะถ้ารักษาได้เนี่ย นะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆในระยะนี้กานะอะลา ยับฮะติฮิอาซารุลอาซารุสุญูดวะอินนามาการิฮะฮะคอฟันมินัรริยะอะลัยฮิ นะแกบอกว่าเนี่ยนี่หมายความว่า นะร่องรอยสีดำที่เหมือนกับพวกเขาอูฐเลยก็เดียวหรือว่าหน้าอกอูฐเนี่ยนะก็คือ นะร่องรอยที่ปรากฏ อยู่ที่หน้าผากของเขาเป็นร่องรอย ของการสุญูดว่าอินนามาการิยะฮะนะซึ่งเป็นเรื่องที่ว่า น่าเกลียดเป็นเรื่องที่ว่าไม่สวยนะเพราะอะไรล่ะเข้าฟันมินัรริยะอะไรนะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากการริยะ อย่างนี้ถ้าเราไปทำนะครับ นะต้องกำจัดก่อนถ้าเราไปตั้มเราไปสุญูดเรากดเราเฮงเราโทอะไรต่างๆเนี่ยนะจนกระทั่งว่าทำให้เกิดบาดแผลพอเป็นบาดแผลปั๊บมันก็มีเอ่อก็เรียกว่าอะไรล่ะ อ่าก็เรียกว่า อ่าแผลเป็นนะครับมีรอยแผลเป็นจนกระทั่งว่าอ่าดำแล้วของฉันนี่ดำแล้วอ่าตอนเดียวคุณเลยว่าเออ ฉันนี่สุญูดมา ฉันนี่มันยังนานสุญูดมันยัง นะสุนัตตะฮัจญุด อิชรอกดูฮะนะกอบลียะห์บะดียะห์เตาเตาบัตนะ อะไรต่างๆเนี่ย ทำให้คน เห็นว่าเราเนี่ยเป็นนักอิบาดัตเนี่ย ไอ้นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยังปกตินี่แหละมันมีขึ้นมาเองเนี่ยด้วยสบับหนึ่งสบับใดก็ไม่ว่าเลยอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยมาก นะครับเขาเป็นคนอ้วนนะเขาสุยุดเนี่ยน้ำหนักมันลงตีหัวมากอะไรต่างๆเนี่ยก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจเจตนาเพื่อต้องการที่จะให้มันมีสีดำบนหน้าผากเนี่ยนะ นะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากการริยะ นะอันนี้คือเราควรที่จะหลีกห่าง แล้วก็เช่นเดียวกันนะมีหะดีษบทหนึ่งจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุอันอานัสอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกอละอินนีละอับกอดุรรจุลาวะอักรอฮุฮุอิซารออัยตุบัยนะอัยนัยฮิ อาซารุสสุญูด นะแต่นบีบอกว่าแต่จริงๆแล้วฉันนะโกรธฉันนี่ไม่ชอบเลยนะ นะกับ คนชายคนหนึ่งซึ่งที่ว่าฉันเห็นว่าร่องรอยที่ร่องรอยของการสุญูดเนี่ยปรากฏอยู่ที่ หน้าผากของเขา นะ นะแต่นบีไม่ชอบแสดงว่า แสดงว่ามันไม่ใจนูร นะครับกับของนูรนี่นะแต่นบีก็ชอบเหมือนดังที่ได้บอกไปกลางต้นเลยก็เดียวว่านูรคืออะไรเป็นแบบไหน นะไอ้ส่วนนี้เนี่ยร่องรอยของการสุญูดอะไรที่ว่านี่แต่นบีไม่ชอบแสดงว่าเวลาเราทำสมัยเนี่ย นะเราพยายามรักษานะรักษาอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะรักษา รูป ของการสมัยเนี่ยให้มัน ออกมาสวยงามนะครับ นะแล้วก็เช่นเดียวกันท่านอิหม่ามบัยฮะกีบอกว่าวะลายูซันนุอันนามินัสซิมะมายัสนะอูฮุบะดุลมุรออิน มินอาซาริไฮอะติสสุญูดฟีญับฮะติฮิฟะอิซาซาลิกมินซีมัลคอวารีด นะท่านอิหม่ามบัยฮะกีบอกว่าไม่ต้องสงสัยแล้วนะ นะว่าสิ่งที่ว่า พวกคนริยะได้ทำขึ้นมานั้นนะจากร่องรอยของการสุญูดนั้นที่หน้าผากนั้นนะดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นการกระทำ นะของคนกลุ่มหนึ่งจาก ชาวคอวาริจนะ นะครับนะนี่คือสิ่งที่ว่าบรรดาอุลามะก่อนๆได้ บอกกับพวกเรา นะเพราะฉะนั้นแล้วเราสมัยยังเนี่ยนะนะครับนะตามีปาสยดะก็เราปูปาสยดะให้งามนะตามีอะไรที่ว่ามัน สะอาดสะอาดเรากับปูนะให้มันเป็นสุตรอให้มันเป็นตีกันให้มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวในการทำสมัยยังนะเราอย่าพยายามทำให้มันเกิดจุดดำขึ้นมาที่หน้าผากของตัวเองเลยเพราะนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดมาแล้วโดยที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจ โดยที่ว่าเราไม่ได้มีความริยะอ่าก็ถือว่าว่ากันไปนะก็ถือว่ารักษากันไป นะพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนะเราลองเล่นะบรรดาอุลามะก่อนๆตลอดจนนะอุลามะปัจจุบันเนี่ยนะเชคอาลีจุมอัตหรือว่าบรรดาฮาบาอิบบรรดาฮาบิบฮาบิบต่างๆเนี่ยนะหน้าปากของเขาใส่แวว นะหน้าผากของเขาใส่แววถามว่าเอ๊ะเขาไม่ยั้งไม้เลยนั้นฮะนะครับแน่นอนว่าเขาต้องไม่ยั้งแน่นอนแต่ทำไมหน้าผากของเขาสวยเพราะเขารักษานะเขารักษา รูป ของการสมัยังที่ถูกต้องตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นนะนูรในการเอ่อนูรในสมัยังที่เราได้รับเป็นแบบไหน นะกับผมเองก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับและนูรที่เราเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นสีดำที่ปรากฏอยู่ที่หน้าผากนั้นไอ้นี่คือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่อย่างใดนะเพราะฉะนั้นนะใครที่ตั้งใจว่าอ่าฉันนี่จะ ไอ้ล่ะจะทำให้มันขึ้นสีดำก็ว่านูรว่าอ่าไอ้นี่ถือว่าเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็นะขอให้เราทุกๆคนเนี่ยนะ ได้นำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องและก็บอกต่อต่อพี่น้องหรือว่า คนที่เรารักด้วยนะครับ นะสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรเลยอินชาอัลลอฮ์นะเราคอยพบกันแล้ว นะเราคอยพบกันแล้วในวันถัดๆไปนะก็มี มังๆเลยนะครับนะแต่ว่าก็คงอ่าก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ถือว่ามากแล้วนะครับนะ ไอ้ล่ะก็เรียกว่าใจเวลามากนะมันก็มีต่างดี นะสำหรับคนแต่ว่าเขาตั้งใจที่จะนั้นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่า คนแต่ว่าเขาแค่ไปทำนู้นทำนี่เนี่ยนะการใช้เวลามากเนี่ยมันก็ถือว่า ทำให้เขาเนี่ยคือได้รับไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วไครุนอุมูรเอาซาตุฮานะกองที่พอดีพอดีนะไม่มาเกินไม่ฮีดเกินเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านนบีทรงรักนะฮาซาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น